ขอความร่วมมือผู้ชมทุกท่านขยับตัวเองไปสแกนบัตรเข้างาน
ดูหน่อยดิ
ที่ main entrance สองในเวลานี้ได้เลยนะคะ
ให้เช็คอันไหน
ขอบคุณค่ะ
เฟซบุ๊กหรือ
YouTube YouTube
Attention please, attention for now the main entrance one is quite crowded, so to be faster, audience can enter the stadium by using the main entrance number two as well. Attention please, attention, now the main entrance one is quite crowded, so to be faster, audience can
อื ม ดี ขึ้นกว่าเมื่อกี้ไหม
ลองปรับให้มันเป็นคุณภาพสูง
enter the stadium by using the main entrance two as well. Thank you so much for your attention.
นี่ก็สามร้อยกว่าแล้วนะ
เนี่ยดีสุดแล้วเนี่ยดีสุดแล้วดูเลย
พี่บอกใน เฟซบุ๊กให้เขาไอ้นั่นไปยัง
บอกไปแล้วบอกอีกทีหน่อยดิ โอเคนะ อ่ะคุณผู้ชมกลับมากันใหม่ บรรยากาศก่อนเกมเวียดนามแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสนามราชมังคลากีฬาสถานนะต้องบอกว่าคนเยอะ มากๆทั้งกองเชียร์ของทีมชาติไทยเรา รวมถึงกองเชียร์ของเวียดนามเองเขาก็มากันเยอะพอสมควรนะฮะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นสำคัญสำคัญมาก คือหนึ่งเลยเนี่ยวันนี้ลงสนามไปเนี่ยคุณผู้ชม เราต้องมาก่อนเม็ดหนึ่ง ตั้งต้นไว้ก่อน สักหนึ่งลูก หนึ่งศูนย์เนี่ยขอก่อนได้ไหม เพื่อเป็นการตั้งหลักเราก่อนนะคุณผู้ชมแล้ววันนี้ คืนแฟนบอลเนี่ยต้องบอกว่าเสียงเชียร์ถล่มทลายแน่นอนคือบัตร สี่หมื่น กว่าที่นั่งในราชมังเนี่ยวันนี้คือโซเอา โซเอานะคุณผู้ชมเชื่อว่ากระหึ่มแน่ คือนักบอลวันนี้เนี่ยวิ่งลืมตายเพราะต้องบอกว่าเป็นแมตช์สุดท้ายและเป็นแมตช์สำคัญมากๆสำหรับทีมชาติไทยนะฮะ ซึ่งนัดก่อนเนี่ยเราก็แพ้เขามาใช่ไหมล่ะแพ้เขามา สองประตูต่อหนึ่ง เหงียนซวนเซินเนี่ยที่เป็นตัวเขาเรียกว่าตัวโอนสัญชาติตัวบราซิลเนี่ยคุณผู้ชมโห มันอย่างกับแบบ เขาเรียกว่า วิ่งควายอ่ะคุณผู้ชมคือโคตรแข็งเลยอ่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอันตรายอีกตัวหนึ่งนะคุณผู้ชมที่เราจะประมาทไม่ได้ บรรยากาศที่เรามาเนี่ยประกอบติดเดี๋ยวเราพาไปดูเวียดนามดีกว่าเวียดนามเนี่ยอยู่อยู่ฝั่งนู้นนะคุณผู้ชม เวียดนามเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็มากันพอสมควรเหมือนกันส่วนของทีมชาติไทยเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึง เพราะบัตรเนี่ยโซเอาหมดแล้วนะฮะ ใครที่จะมาหาบัตรหน้าสนามเนี่ย อาจจะต้องทำใจยากหน่อย และบัตรผีเนี่ยโอ้โห ราคาอย่างโหดเลยฮะ นี่แฟนบอลก็จะจะทยอยทยอยเนี่ย เข้ามา ในสนามเรื่อยๆนะคุณผู้ชม เพราะมีการเปิดให้เข้าเนี่ยตั้งแต่เวลาประมาณห้าโมง คุณผู้ชมเข้ามาก็มาดูบรรยากาศกันก่อนนะฮะต้องบอกว่าคึกคักมาก และสองทุ่มวันนี้เนี่ยจะรู้ฮะว่า จะเราหรือจะเวียดนามที่จะเป็นแชมป์ เขาพกมังกรมาด้วยนะเนี่ยเวียดนามเนี่ย เห็นไหมเขาพกมังกรมาด้วย นี่เขามาเตรียมตัวแล้วเวียดนามเขาถือเอาถ้วยมาเองด้วยนะ เวียดนามเนี่ยเขาเอาถ้วยมาเองด้วย นี่เขาถ้วยมาเองเลย สาวๆเวียดนามเนี่ยเขาก็หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มนะฮะคุณผู้ชม หน้าตาน่ารักน่ารักเลยแหละวัยรุ่นวัยรุ่นเพียบ เดี๋ยวพาไปดู นี่ทีมชาติไทยเราก็กำลังจะเข้าไปแล้วเหมือนกัน สัญญาณก็จะแบบ ติดขัดติดขัดหน่อยนะ
สวัสดีค่ะต้อนรับแฟนบอลทุกท่าน เข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทย ทีมชาติเวียดนามในวันนี้ค่ะ ขณะนี้นะคะผู้ชมทุกท่านสามารถสแกนบัตรเข้างานได้แล้วนะคะ
โอ้เวียดนามมากันเยอะนะผมว่าพื้นที่
ขอความ ท่านเตรียมบัตรให้พร้อมในการเข้า
ตรงบริเวณทีมเยือนเนี่ยน่าจะเต็มแล้วก็แน่นนะฮะ
สำหรับการเข้าชมการแข่งขันวันนี้นะคะ ทุกท่านสามารถใช้บัตรกระดาษหรือ e-ticket เข้าชมการแข่งขันได้เลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ใช้ e-ticket ในการเข้างาน ขอความร่วมมือเปิดหน้า e-ticket ให้พร้อมสำหรับการสแกนด้วยนะคะเพื่อความสะดวกในการตรวจเช็คนะคะ ขอความร่วมมือทุกท่าน ถือบัตรหนึ่งใบต่อผู้ชมหนึ่งท่าน และสำหรับท่านใดนะคะที่นำกระเป๋ามาขอความร่วมมือเปิดกระเป๋าไว้รอให้เจ้าหน้าที่ตรวจเช็คได้เลยค่ะ
เต็มแน่นอนวันนี้คือคนเยอะมาก
ในการเข้าชมการแข่งขันวันนี้นะคะ ทางเราจะไม่อนุญาตให้นำอาหารและเครื่องดื่มจากภายนอก
นี่
ห้ามกล้อง ดี เอส แอล อาร์ รวมไปถึงกล้องถ่ายรูป กล้องบันทึกวิดีโอ ห้ามไม้เซลฟี่ขาตั้งกล้อง
เต็มไปหมดแต่แฟนบอลเวียดนามกับแฟนบอลทีมชาติไทยเขาก็
บันไดเก้าอี้พับ ห้ามกระเป๋าขนาดใหญ่ที่มีขนาดเกินยี่สิบนิ้ว
ทักทายพูดคุยกันน่ารักมากเหมือนกันนะครับผู้ชม
ห้ามขวดน้ำ ห้ามธงชาติที่มีขนาดเกิน สองคูณสามเมตรห้ามร่มขนาดยาว
เขาขึ้นใน เอฟบีอะ คนดูอะไร
กระป๋อง ขวดแก้ว สิ่งของมีคม วัตถุไวไฟ พลุไฟทุกประเภท และสารเสพติดทุกชนิดไม่อนุญาตให้นำเข้าสู่พื้นที่การแข่งขันค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่ที่ต้องการจะสอบถามข้อมูลภายในงานเพิ่มเติม
เพิ่งขึ้นใช่ไหมเพิ่งขึ้น
สามารถสอบถามได้จากสตาฟทุกคนภายในงานได้เลยค่ะสำหรับผู้ชมที่สแกนบัตรเรียบร้อยแล้วเดิน
บัตรปีใครมีปะ
บัตรผีเนี่ย
ผ่านประตู walk through เข้าไปแล้ว
ราคาทะลุมากนะคุณผู้ชมใครที่มาแล้วอยากดูผมว่าดูที่บ้านดีกว่าอย่ามาอุดหนุนเลย
สำหรับผู้ชมที่ถือบัตรโซน N สามารถเข้าได้ที่ประตูเอ็น สี่และ เอ็น ห้า สำหรับผู้ชมที่ถือบัตรโซน E
โอเค
สามารถเข้าได้ที่ประตูอี
สัญญาณแจ๋วเลย
สอง อี สี่ อี หกและอี
ถือว่าโอเคนะ
แปด
โอเค
สำหรับผู้ชมที่ถือบัตรโซน S สามารถเข้าได้ที่ประตู เอส หนึ่ง และ เอส สอง และสำหรับผู้ชมที่ถือบัตรโซน W สามารถเข้าได้ที่ประตูดับเบิลยูหนึ่งดับเบิลยูสอง
ผู้ชมเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะ
ดับเบิลยู สี่
ตอนนี้เนี่ยเราไลฟ์อยู่สองช่องทางก็คือ
ดับเบิลยูห้าและดับเบิลยู เจ็ดค่ะ
YouTube
และขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมนะคะสำหรับผู้ชมที่จะออกจากสนามนะคะ
แล้วก็ ทางด้านของ Facebook
ขอความร่วมมือทุกท่านนำบัตรติดตัวออกมาด้วยทุกครั้งตลอดทั้งงาน
ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาดูเต็มเลยวะ
เพื่อสแตมป์ข้อมือในการกลับเข้าชมการแข่งขันอีกครั้งค่ะ
วันนี้เนี่ยโอ้โหนอกจากแฟนบอลไทยกับแฟนบอลเวียดนามนะคุณผู้ชม
หากผู้ชมท่านใดนะคะที่ไม่มีบัตรและนำสแตมป์จะไม่สามารถกลับเข้างานได้อีก
แฟนบอลแมนยูกับแฟนบอลลิเวอร์พูล
ขออภัยความไม่สะดวก
เขาก็จะเตรียมจะปะทะกันเหมือนกัน แต่ตอนนี้เนี่ยต้องเชียร์เพื่อชาติก่อน ต้อง เชียร์
Hello, ladies and gentlemen, welcome to ASEAN
ทีมเอาอัน นู้นแม็กโทมิเนย์อยู่นู่น
เออ
Mitsubishi Electric Cup,
จะ
the match of Thai versus Vietnam.
เนี่ย เดี๋ยว ต้อง
เคลียร์หิมะแล้ว
Today, the speaker will
น่ะ
เชียร์ทีมชาติไทยก่อน
enter the stadium
บอลต่างประเทศค่อยว่ากัน
before re-entry process.
แต่ตอนนี้ที่ ลิเวอร์พูลเคลียร์
Audience must check your ticket with you all the time and make sure you put
หิมะแล้วหิมะ ไม่ตกแล้ว ยังไม่เลื่อนยัง ไม่เลื่อน
พี่นุ่นถามมาว่าบัตรผีขายกันเท่าไหร่
personal
เท่าที่ผม
For now, the main entrance one is
ทราบนะ ถูกสุดตอนนี้คือ สอง พัน
faster. Audience can enter the stadium by using the main
สองพันเนี่ยก็คือ โซนไม่มีหลังคาเท่าที่ผมรู้มา
as well.
ส่วนที่โซนมีหลังคาเนี่ย
Before entering the stadiums, I would like to inform you about the rules and regulations.
สาม สี่พันน่าจะได้ครับ คือแบบ คือจริงๆแล้ว
All kinds of alcohol drinks are not allowed.
ราคามันเนี่ย แพงสุดอ่ะ มันมันจะประมาณ
The following items are not allowed:
แปดร้อยถึงพันหนึ่งใช่ไหม
cans, glass bottles, plastic bottles,
แล้วก็ถูกเนี่ยห้าร้อยคือบัตรเอาง่ายๆว่าบัตรห้าร้อยตอนนี้คือราคาสองพันสำหรับบัตรผีนะ
lighters, fireworks, no selfie stick, no flag larger than two times three meters,
คือโขกกันเละเลย
no organic drugs, cigarettes, and no lighter.
อ่ะคุณผู้ชมบอกอย่างนี้ดีกว่า โขกกันเละ
D S L R cameras are not allowed.
แต่บางคนเขาก็อยากเชียร์ในสนามไงเขาก็อยากแบบ
Flag or luggage larger than twenty inches are not allowed.
ซึมซับบรรยากาศอยากเห็นบรรยากาศใน
No whistle, no face mask,
สนามเขาก็ยอมซื้อนะ เพราะต้องบอกว่าแมตช์วันนี้เนี่ย
and please do not throw any object down the field and please
มันสำคัญมาก
thank you so much for your cooperation
คือมันเป็นรอบชิงด้วยแล้วก็ต้องบอกว่านัดแรกเนี่ยเราก็แพ้มาสองประตู
enjoy the match.
ต่อหนึ่ง
Xin chào quý vị khán giả, chào mừng đến trận đấu Mitsubishi Electric Cup giữa Thái Lan và Việt Nam.
ซึ่งวัน นี้ยังไงเชื่อว่าตั้งแต่กรรมการเป่า นกหวีดเริ่ม เกม เนี่ย ตั้งแต่นาทีแรกอ่ะ
Cổng đã mở, trận đấu sẽ bắt đầu vào lúc tám giờ.
ผมว่าทีมชาติไทยเรา โหมบุกแหลก
Chúng tôi sẽ sử dụng vé giấy và vé điện tử để đi vào sân vận động.
แน่นอนฮะ เอา สักประตูหนึ่งก่อนเพื่อ
Trước khi trận đấu bắt đầu, ban tổ chức xin thông báo những luật lệ sau.
ตั้งต้นก่อน
Không mang đồ có cồn vào sân vận động, không mang can, ly nhựa, ly thủy tinh, vật sắc nhọn, tia laser, pháo hoa và gậy selfie.
โอ้โห ข้ามไปข้ามไป
Không mang thuốc và bật lửa, không mang cờ lớn hơn hai nhân ba mét, túi và hành lý lớn hơn hai mươi inches sẽ bị cấm mang vào sân.
แฟนบอลเนี่ยส่วนใหญ่หลาก หลากหลายนะคุณ ผู้ชมวัยรุ่นอะไรเงี้ย ก็
Không mang còi và khẩu trang,
มาดูกันเยอะเหมือนกันนะ
không mang camera lớn, không ném vật lạ vào sân, thuốc lá và thuốc lá điện tử bị cấm mang vào sân vận động. Vui lòng chuẩn bị túi xách và cầm vé trên tay để chúng tôi có thể dễ dàng kiểm tra. Khi vào sân vận động, quý vị vui lòng cẩn thận túi xách, đề phòng móc túi.
สัญญาณอาจจะแบบว่าขาด ขาดหายหายเป็นบาง
Nếu quý vị có nhu cầu rời khỏi sân vận động, vui lòng mang theo vé bên mình.
ช่วงนะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าคนค่อนข้าง เยอะ อาจจะมี การแบบว่าแย่งสัญญาณโทรศัพท์มือถืออะไรกัน
Chúng tôi sẽ không chấp nhận trường hợp quay lại sân vận động nếu không có vé và con dấu trên tay.
แบบเนี้ย
Cảm ơn sự hợp tác của quý vị. Chúc quý vị tận hưởng trận đấu.
ไม่รู้ทีมนักบอลไทยเขามาถึงกันยังเขาต้องไปไหว้ก่อนนะ ใช่ไหมเขาต้องไหว้ตรงไปไหว้ตรงศาลก่อน
จริงๆตอนนี้ใกล้หกโมง
กี่โมงอีกกี่นาทีหกโมง
สิบห้านาที
เดี๋ยวหกโมงเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเนี่ยหกโมงกว่าๆสักทุ่มหนึ่งเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไลฟ์สดบรรยากาศในสนามเลยจะให้เห็นเลยว่าวันนี้คนดูเยอะขนาดไหน เวียดนามเนี่ยมากันเยอะนะ แล้วเขาพกถ้วยมาเองด้วยเขาก็มั่นใจอ่ะ เหงียนซวนเซินเขาอะ หรือว่าราฟาเอลซันอะโอ้โหมัน มันอย่างกับพวกนักมวยปั้มเลยอะหุ่นมันอะ อย่างใหญ่
แนะนำเหงียนซวนเซินให้ท่านผู้ชมรู้จักหน่อย
เหงียนซวนเซินเนี่ยคุณผู้ชมเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวโอนเลยไม่ใช่ตัวแบบว่าลูกครึ่งหรืออะไรเลยคือบราซิลแท้นี่แหละ แล้วทีเนี้ยคือเขามาเล่นในเวียดนามเนี่ยน่าจะราวๆเจ็ดปี ใช่ไหมเจ็ดปีทีเนี้ยเขาก็เหมือนได้สัญชาติเวียดนามมาเขาก็เหมือนว่าความผูกพันแล้วเขาเนี่ยก็มาทำมาหากินเขาก็ผูกพัน กับประเทศเวียดนาม คือจะบอกว่าจะไปล็อกคอใครมาโอนสัญชาติเนี่ยมันต้องถามความสมัครใจเขาด้วยนะฮะคือเขาเนี่ยรักในประเทศเวียดนามแล้วก็รักในผู้คน ทำให้เขามีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวเขาก็ ตัดสินใจเลยโอนสัญชาติมาเล่นให้กับทีมชาติเวียดนาม และตอนนี้กลายเป็นตัวอันตรายเลยสำหรับเหงียนซวนเซินหรือว่าราฟาเอลซัน จับตาดูดีๆคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวที่อันตรายที่สุดแล้วในสนามวันนี้เลยอ่ะ รวมถึงเหงียนกวางไห่อีกตัวหนึ่ง กวางไห่นี่ก็อันตรายอยู่
กวางไห่ตัวเก๋า
แต่กวางไห่อะนัดก่อนก็เป็นคนโยนเข้ามาไง กวางไห่เนี่ยเขามีประสบการณ์ไปเล่นที่ลีกฝรั่งเศสด้วยนะ ส่วนเราวันนี้มันต้องสุภโชคเขาเรียกว่าคู่พี่น้องสุภโชคกับสุพนัท วันนี้สุพนัทเนี่ยไม่รู้ว่าป่วยหรือเปล่าแต่ต้องลุกขึ้นมาจากเตียงแหละ บอกเลย
อัปเดตล่าสุดสุพนัทไม่ป่วยแล้วดีขึ้นดีขึ้นพร้อมลง
อืมแต่สุพนัทมัน
เห็นบอกว่าน้องพร้อมลง
น่าจะใกล้ๆร้อยแล้วแหละสักแปดสิบ
อืม
วันนี้ต่อให้ไม่เต็มร้อยก็ต้องลงอ่ะสำหรับเจ้าแบงค์อะนะ
เดี๋ยวให้เซนเซพาไปฉีดวัคซีนทีหลัง สงสารน้องมาโมงมาโมงประตูชัยครั้งก่อน
โอ้โหนัดฟิลิปปินส์เนี่ยเรียกว่าโขกประตูชัยนะ
มาแบบหน้าซีดๆ
ทำให้เรามาเข้าชิงในวันนี้ไงแล้ววันนี้เนี่ย
มาหน้าซีดๆ
เชื่อว่าเราจะเป็นแชมป์ในบ้านเรา เราจะเป็นแชมป์ในบ้านเราแน่นอน ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศ หน้าสนามไปก่อนเดี๋ยวในสนามเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไปไลฟ์สด อีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ได้เห็นบรรยากาศแบบกว้างๆสวยๆแล้วก็ คนดูเนี่ยแน่นอนวันนี้เต็มสนามแน่นอนเพราะบัตรเนี่ยโซเอาไปนานแล้วนะฮะ คือบัตรมันก็บัตรผีมันก็มีขายนะบางคนเขาก็ยอมจ่ายอ่ะคือเขาก็อยากเข้าไปดูอะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับแฟนบอลทุกท่าน เข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพในรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยพบทีมชาติเวียดนามค่ะ ขณะนี้นะคะผู้ชมทุกท่านสามารถสแกนบัตรเข้างานได้แล้วนะคะ ทุกท่านสามารถสแกนบัตรเข้าได้ทั้ง
อืมพี่ราเชนบอก
Main Entrance หนึ่งและ
ผมขอให้ทีมชาติไทยชนะนะครับรักชาติไทย
Main Entrance สองเลยค่ะ สำหรับเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในเวลายี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป
ไม่สร้างแต่ทำลายไอ้ไอ้เขาไปตอบเขาลุมแล้วนี่
เพื่อความสะดวกในการตรวจเช็คนะคะขอความร่วมมือทุกท่านเตรียมบัตรให้พร้อมในการเข้างาน
บอลนอกมันแค่สะใจบอลไทยมันอยู่ในสายเลือดนี่
ถือบัตรหนึ่งใบต่อผู้ชมหนึ่งท่านค่ะ
แก่นแท้มันมีอะไรบ้าง
และสำหรับท่านใดนะคะที่ใช้ e-ticket ในการเข้างาน
เฮ้ยพี่เพีย
นี่ไง
ขอความร่วมมือเปิดหน้า e-ticket ให้พร้อมสำหรับการสแกนค่ะ สำหรับผู้ชมที่ถือบัตรโซน N นะคะ สามารถเข้าได้ที่ประตู เอ็น สี่ และ เอ็น ห้า สำหรับผู้ชมที่ถือบัตรโซน
พี่เบียร์
E
ไปถ่ายสาวเวียดนามให้หน่อยเดี๋ยวอย่างสวยอ่ะ
สามารถเข้าได้ที่ประตูอีสองอี สี่ อี หก และ อี แปด สำหรับผู้ชมที่ถือบัตรโซน S สามารถเข้าได้ที่ประตู เอส หนึ่งและเอสสอง
คนก็แบบทยอยตบเท้าเข้าสนามกันอยู่นะคุณผู้ชมเยอะนะเยอะเยอะเยอะมากจริงๆวันนี้
และสำหรับผู้ชมที่ถือบัตรโซน W สามารถเข้าได้ที่ประตู ดับเบิลยู หนึ่งดับเบิลยู
นี่เห็นไหม
สองดับเบิลยูสี่ดับเบิลยู
คุณพ่อพาคุณลูกมาดูบอล
ห้า และดับเบิลยูเจ็ดค่ะ
วันนี้เนี่ยเชื่อว่าคอบอลเนี่ยดูบอลกันแบบมันสะใจแน่นอนเพราะ
ก่อนเข้าชมการแข่งขันนะคะขอความร่วมมือทุกท่านตรวจเช็คสิ่งของต้องห้ามก่อนเข้าด้านในสเตเดียมค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่นำสิ่งของต้องห้ามมา
หลังจบทีมชาติไทยเราเนี่ย ก็จะเป็นแดงเดือดต่อเลย แดงเดือดแต่ต้องลุ้นหน่อยนะแดงเดือดว่าจะแข่งได้ไหม
ไม่ว่าจะเป็นกล้องดีเอส
เนื่องจากว่าสภาพอากาศที่อังกฤษเนี่ยมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แอลอาร์ กล้องถ่ายรูปทุกชนิดนะคะ ไม้เซลฟี่ กระเป๋าที่มีขนาดเกิน ยี่สิบ นิ้วนะคะ สามารถนำฝากได้ที่จุดรับฝากของจะตั้งอยู่บริเวณข้างประตู main entrance หนึ่งค่ะ และขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมนะคะสำหรับผู้ชมที่จะออกจากด้านนอก
แต่อากาศวันนี้ดีมาก ไร้อุปสรรคใดๆทั้งสิ้น
สำหรับผู้ชมที่จะออกนอกสนามนะคะ ขอความร่วมมือนำบัตรติดตัวออกมาด้วยทุกครั้งตลอดงานค่ะ เพื่อสแตมป์ข้อมือกลับเข้าชมการแข่งขันอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ชมท่านใดที่ไม่มีบัตรและตราสแตมป์จะไม่สามารถกลับเข้าชมการแข่งขันได้อีกขอบคุณค่ะ
Hello, ladies and gentlemen, and welcome to ASEAN Mitsubishi Electric Cup, the match of Thai versus Vietnam. Today, we use paper ticket or e-ticket for entering the stadium.
เวียดนามมากันเยอะเหมือนกันนะเวียดนามเนี่ย
For pre-entry process, audience must present your ticket all the time with you and make sure you got your stamp on your wrist before go out the stadiums.
บางส่วน เนี่ยคือเขามา จากประเทศเวียดนามเลย นะผู้ชมบางส่วนเนี่ย ก็มาทำงาน ที่ไทย ก็มีการพูดคุย ทักทายยิ้มแย้ม
And for now, the main entrance line is quite crowded, so to be faster, audience can enter the stadium by using the main entrance number two as well.
แจ่มใสทักทาย พูดคุยกันสำหรับเวียดนามแล้วก็ ทีมชาติไทย นะ
Before entering the stadium, I would like to inform you about the rules and regulations.
เอกลักษณ์ เวียดนามเขานี่ต้องมีหมวกนะ เนี่ยเขาจะต้องมีหมวก
All kinds of alcohol drinks are not allowed.
มีหมวกกันหมดเลย
These following items are not allowed: cans, glass bottles,
เต็มแน่นอนเลยวันนี้ฝั่งทีมเยือนเขาเนี่ย
plastic bottles, sharp objects, laser pointers, fireworks, no selfie stick, no flag that larger than two times three meters, no all kinds of drugs, cigarettes, and no lighter. D S L R cameras are not allowed.
นี่มีแฟนบอลลิเวอร์พูลมาด้วยนะ
All luggage that larger than twenty inches are not allowed. No whistles, no face masks. Thank you so much for your cooperation and we hope you will enjoy the match.
Xin chào quý vị khán giả, chào mừng đến trận đấu Mitsubishi Electric Cup giữa Thái Lan và Việt Nam.
เราน่าจะใกล้ๆน่าจะ
Cổng đã mở, trận đấu sẽ bắt đầu vào lúc ba giờ.
ประมาณโอ้โห แฟนบอลน่าจะเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ ทุ่มหนึ่ง
Chúng tôi sẽ sử dụng vé giấy và vé điện tử để đi vào sân vận động.
อะไรเงี้ยคงมีแฟนบอลเพราะต้องบอกว่า นักบอล ก่อนจะลงสนามเนี่ยมัน
Trước khi trận đấu bắt đầu, ban tổ chức xin thông báo những luật lệ sau.
ก็ป ระมาณ สองทุ่ม ก็อีกราวๆเกือบ สองชั่วโมง
Không mang đồ uống có cồn vào sân vận động, không mang can, ly nhựa, ly thủy tinh, vật sắc nhọn, tia laser, pháo hoa và gậy selfie.
ราวๆเกือบสองชั่วโมงเดี๋ยว ผมเนี่ยจะไปไลฟ์ สดในบรรยากาศในสนามเนี่ยได้ให้ได้ดูกัน ด้วย คือต้องบอกวันนี้เนี่ย นัดสำคัญ
Không mang thuốc và bật lửa, không mang cờ lớn hơn hai nhân ba mét,
และเชื่อว่าเสียง เชียร์แล้วก็แรงใจที่ส่งมา จากทางบ้าน
túi và hành lý lớn hơn hai mươi inches sẽ bị cấm mang vào sân.
เอ่ย หรือว่า ที่มา ดูที่ที่สนามเนี่ยก็ต้อง บอกว่า
Không mang còi và khẩu trang,
สำคัญจริงๆ
không mang camera đê ét lờ rờ vào sân, không mang cỏ lạ vào sân, thuốc lá và thuốc lá điện tử bị cấm mang vào sân vận động.
สำคัญ มากๆเพราะ นัดแรก เราแพ้มา ไปดูตรงนู้นดี กว่าไหมเวียดนามเนี่ยดูเยอะเยอะดี
Lòng chuẩn bị túi xách và cầm vé trên tay để chúng tôi có thể dễ dàng kiểm tra. Khi vào sân vận động, quý vị vui lòng cẩn thận túi xách đề phòng móc túi. Nếu quý vị có nhu cầu rời khỏi sân vận động, vui lòng mang theo vé bên mình.
ก็จะ มีบูธสปอนเซอร์ แล้วก็คนเนี่ยก็
Chúng tôi sẽ không chấp
จะเข้ามากันในสนามเนี่ยเรื่อยๆ
hợp quay lại sân vận động nếu không có vé và con dấu trên tay. Cảm ơn sự hợp tác của quý vị. Chúc quý vị tận hưởng trận đấu.
น้อยนะคะรู้สึกไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเปร่านะคะดื่มโพคารี่สเวทเลยค่ะเขาสดชื่นทันทีหลังดื่มนะคะพักผ่อนน้อยนอนน้อยช่วยได้นะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะเนื่องจากว่าเขาพัฒนามาจากน้ำเกลือทางการแพทย์
เนี่ยเวียดนามมาแล้ว
ท่านใดค่ะที่เป็นไข้ไม่สบายนะคะหรือว่าท้องเสียอ่อนๆนะคะดื่มโพคารี่สเวทได้เลยนะคะเขาช่วยบรรเทาอาการได้นั่นเองค่ะแล้วก็นะคะน้องๆหนูๆค่ะเด็กๆตั้งแต่หนึ่งขวบขึ้นไปนะคะสามารถดื่มโพคารี่สเวทได้นะคะเพราะว่าโพคารี่สเวทของเราเขาไม่ใส่สีค่ะไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะไม่มีคาเฟอีนแล้วก็ไม่อัดลมไม่อัดแก๊สด้วยดื่มได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะดื่มได้ทุกที่ทุกเวลาทุกกิจกรรมจะดื่มระหว่างเรียน
เวียดนามเนี่ยถ้าดูทั้งหมดเนี่ยมาเป็นพันเหมือนกันนะ
ระหว่างทำงานก็ได้หรือว่าท่านใดค่ะจะดื่มระหว่างเชียร์บอลวันนี้ก็ได้นะคะเอาละค่ะแก้วละสามสิบบาทนะคะ
น่าจะราวๆหลักพัน
แก้วละสามสิบบาทเท่านั้นนะคะท่านใดที่ซื้อครบสามแก้วนะคะเราแถม headband หรือผ้า
อ่าโอเคเดี๋ยวแฟนบอลเนี่ยเริ่มทยอยเข้าสนามแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเจอกันในสนามต่อ
เป็น limited edition จากทางโพคารี่สเวทนะคะ
นะกดติดตามเพจ ThaiNews ไว้เดี๋ยวผมเนี่ยจะไลฟ์สดบรรยากาศก่อนเกมสักชั่วโมงหนึ่ง
แก้วละสามสิบบาทซื้อครบสามแก้วแถม headband หรือผ้าคาดผมให้ฟรีนะคะ
เพื่อดูบรรยากาศในสนามแล้วก็ดูคนว่า บรรยากาศที่มันออกมาจะคนเยอะขนาดไหนแล้วก็
เราจำหน่ายใส่แก้วให้นะคะหนึ่งขวดต่อหนึ่งแก้ว
เสียงเชียร์เนี่ยจะกระหึ่มขนาดไหน แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันด้วยคุณผู้ชมว่าตัวผู้เล่นทีมชาติไทยของเราเนี่ย
ใส่เป็นแก้วสามารถนำเข้าไปดื่มด้านในราชมังได้นะคะ
วันนี้เนี่ยจะชุดใหญ่ขนาดไหนเพราะเรายังต้องลุ้นหลายๆคนที่มี
แต่ขวดไม่สามารถนำเข้าได้นะคะขวดทุกชนิดไม่สามารถนำเข้าสนามได้นะคะ
อาการป่วย เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวเราเจอกันในสนามนะฮะ
แต่วันนี้เราจำหน่ายใส่แก้วให้ค่ะนะคะลูกค้าสามารถที่จะนำเข้าไปดื่มด้านในราชมังระหว่างเชียร์บอลได้เลยนะคะ
ส่วนบรรยากาศนอกสนามเนี่ยเดี๋ยวก็ ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ